คือกรณีที่ กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มุมสวยงาม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ผมว่าสวยดีนะครับนี่คือ Touring Dome LX UV Pro ครับผมวันนี้ก็สวัสดีมาพบกันอีกเช่นเคยกับ บรรยากาศ หน้าหนาวแล้วก็สนามกีฬา โล่งๆเหมาะสำหรับที่จะการกางเต็นท์นะครับวันนี้ผมเลย มาทดสอบในการ กางและเก็บเต็นท์coleman นะครับ Touring Dome นะครับขนาดคนนอน 2-3 คนครับผม ไปดูกันครับ นี่คือขนาดของถุงนะครับ ด้านนี้ 49 เซนติเมตร ในขณะที่เราเก็บ ที่อยู่ในหีบห่อในถุง ส่วนด้านนี้ 21 เซน เป็นที่ล็อก โคลแมนทัวริ่งโดม LX นะครับของเอเชีย ผลิตในประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ล็อกก็จะเป็นประมาณ เวลาเราเลื่อนสายรัดแล้วก็ตวัดออกด้านข้าง ถ้าแบบนี้คือ สายตัวนี้จะไม่หายครับเวลาเราใช้ก็ตวัดเข้าที่เดิมแล้วก็รัด ถุง จะเป็นถุงประมาณขนาด2ชั้นครับ กรณีที่ เคยสังเกตไหมครับเวลาเราเก็บของแล้ว มันใหญ่ขึ้นนี่ก็จะเป็น2ชั้น กรณีที่ถุงใหญ่ ของใส่ได้เยอะ กรณีที่เก็บก็ รัดให้มันเป็นชั้นเดียวนะครับ เรามาดูด้านในกันครับผม วิธีกางและเก็บ จะเป็นแบบไหนในส่วนของถุงเล็ก ก็จะให้มาเชือก สีเหลือง4เส้นครับ เชือก ก็คือกรณีที่เป็นกลางคืนคือ การคนเดินเตะ เชือกเต็นท์ เตะสมอก็จะเป็นสีสะท้อนแสงสีเหลืองสวยงามครับ ใส่มาในถุงเล็ก แล้วก็ มีสมอมาให้15ต้นครับ น่าจะตอกเหล็ก ตอกดินเข้าดีครับ ส่วน ในถุงใหญ่ ก็จะมี เสาโครงเต็นท์สีดำ ทำจากไฟเบอร์กลาส แล้วก็ เสาโทนสีเทาๆนี้ เป็นกันสาดด้านหน้า แล้วก็ เสาชุดโครงเล็กนี้ เป็นกันสาดด้านหลัง ทีนี้เราไปประกอบกันครับ ตามธรรมชาติแล้วทุกครั้งเวลาผมจะไปกางเต็นท์ผมก็จะต้องใช้ ไวนิลนะครับอย่างน้อยๆก็คือ1กัน พวกหินพวก หนามพวกอะไรแทง พื้นเต็นท์ทะลุนะครับเพื่อเป็นการถนอม รักษาเต็นท์ให้ อยู่ได้กับเรานานๆครับ ครั้งก่อนที่เราจะกางเต็นท์เพื่อให้เต็นท์นี้ มีความตึงได้ดีก็คือเราจะต้องยึดสมอไว้ทั้งหมด4ด้านครับ สังเกตว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลัง ส่วนที่เป็นด้านหน้า จะมีสัญลักษณ์ยี่ห้อโคแมนครับ แล้วก็ จะมีตะขอ ไว้สำหรับเสียบ โครงเต็นท์ เราก็จะทำ วางไขว้ครับไขว้เป็นรูปกากบาท จากที่เรา วาง ไขว้แบบนี้แล้ว ด้านหลังก็จะมี ส่วนของที่เสียบ ของด้านหลังก็จะมีช่องนะครับ เอาโครงเต็นท์ยัดเข้าไป ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ จะมีเหล็ก เสาด้านหน้าเราก็จะเสียบ เข้าไปแบบนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ก็จะมีความโค้งแบบนี้ ก็จะทำสลับไขว้เหมือนกันครับ หลังจากที่เราไขว้กันได้เสร็จแล้วก็ สามารถนำตะขอ เกี่ยวไปได้เลยครับ ตามจุดต่างๆ แล้วค่อยมาจัดให้ได้ทรง จะเห็นว่าเต็นท์รุ่นนี้มีทางเข้าทั้งหมด2ด้านครับผม เนื้อผ้าเนื้อเต็นท์ ทำมาจากโพลีเอสเตอร์ นี่ครับกันน้ำได้ 1,500 มิลลิเมตร นี่ครับก็จะเป็นพื้น กันน้ำ กรณีที่ทำไมเขาทำขอบไว้ สูงประมาณสัก ประมาณเกือบฟุตครับ คือ กรณีที่ฝนตกหนักๆน้ำไม่สามารถถ้าว่าน้ำท่วมขึ้นมาระดับนี้น้ำไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้เนื่องจากว่า กันน้ำได้ 1,500 เป็นการเคลือบ ประตูเข้าออก2ทาง นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่ มุ้งอันนี้ก็คือ กรณีที่เราอยากเปิดประทุน ให้อากาศถ่ายเท เราก็เปิดแบบนี้นี่คือจะเป็นมุ้งนะครับ กระเป๋าด้านนี้ ใส่โทรศัพท์ใส่ power bank ใส่แว่นตาใส่ กุญแจรถนะก็กลัวหาย ด้านนี้ก็ ออกได้เช่นกันครับ อันนี้ก็คือ เปิดเฉพาะ เป็นมุ้งไว้อันนี้คือมุ้ง ถ้าเราอยากให้เปิดหมด ก็รูด นี่ครับ โป่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก โพลีเอสเตอร์มีเป็นโทน ขาวเขียวตัดกันครับ เวลาเราอยากจะให้เต็นท์มันตึงเวลาเรากางปุ๊บเราก็ต้องรูดซิป กับพวกปิดประตูให้มันตึงครับ กรณีที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าในเต็นท์นะครับเราก็ รูดแบบนี้ครับก็ไม่มีใครเห็นเรา ทีนี้เรา จะมาปิด ไฟชิดนะครับคุม เต็นท์ตัวนี้คือมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร 10 2 เมตร 10หมายถึงว่า มาด้านนี้2 เมตร 10แต่ถ้าไปด้านนั้นก็คือ1.80 เมตร ธรรมชาติเวลาเรานอน ให้เรานอนหันหัวไปแบบนี้นะครับ ให้เรานอนหันหัว1 คน 2 คน 3 คนนะครับเต็นท์รุ่นนี้รองรับได้ประมาณ2 ถึง 3 คน ถ้าจะนอนสบายๆก็2 คน นะครับ เหตุที่ทำไมถึงนอนฝั่งนี้ก็คือคนที่อยู่ฝั่งโน้นก็เวลาจะไปห้องน้ำห้องท่าก็ออกด้านโน้น คนที่อยู่ฝั่งที่ผมอยู่ก็ เวลาจะออกไปห้องน้ำห้องท่าปุ๊บก็ออกทางนี้คือจะได้ไม่ต้องเดินข้ามกันนะครับ ทีนี้เรามาคุม ด้านบนกัน บอกไปว่ากรณีที่เก็บเต็นท์เก็บ flysheet เก็บอุปกรณ์พวกนี้แล้ว เวลาไปอยู่ใน ถุงเต็นท์ที่เราหิ้ววันนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ 5.2 กิโลครับ เวลาเราจะกางเต็นท์ให้สังเกตว่าสีนี้อยู่ด้านหน้าครับผม ก็จะมีตัวนี้ตัวเกี่ยวทั้ง4ด้านนะครับเพื่อ ไม่ให้เต็นท์หลุด เกี่ยวเข้ากับตัวนี้ครับ เกี่ยว4มุมครับ ด้านหลังให้เรา ดึงครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีตะขอ ลมโกกสามารถ ลมสามารถช้อนเข้าด้านข้างนี้ได้ครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าเราก็ดึงมาเพื่อที่จะตอกสมอ จริงเราจะต้องก่อนที่จะใส่ผ้านะครับเราจะต้องใส่ โครงหลังคากันสาดด้านหน้าด้านหลังก่อนครับเดี๋ยว ผมรื้อใส่ก่อนครับผม ต้องใส่อันนี้ ขั้นตอนก่อนที่จะใส่ผ้านะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมี ที่เสียบ รูแบบนี้ครับ ก็จะมีตะขอเกี่ยวเพื่อ เป็นการยึดกันสาดโครงด้านหน้าครับ หลังจากนั้นก็จะมีตีนตุ๊กแกถ้าเรา ใส่ฝาชิดเข้าไปแล้วนี่คือจะเป็นโครงกันสาดด้านหน้า เสียบเข้ากับด้านข้าง เป็นโค้งแบบนี้นะครับ นี่คือกันสาด โครงกันสาดด้านหลังก็จะเป็น ขนาดเล็กๆครับ แค่นี้เองครับผมด้านหลัง กันสาดด้านหลังก็จะเป็น รูให้เสียบ เข้าแค่นี้ครับแล้วก็ ด้านนี้ก็เช่นกัน เสียบสองมุมครับ ทั้งโครงด้านหลังโครงด้านหน้าเพื่อไม่ให้ตัวนี้พลิกไปพลิกมานะครับเราก็จะมีตีนตุ๊กแก ไว้เกี่ยวสำหรับ ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ตีนตุ๊กแกครับ ส่วนภายในบริเวณเต็นท์ก็โครงกันสาดก็จะมี ตีนตุ๊กแกให้เราเกี่ยวเช่นกันครับ1มุม2มุม3มุมครับ ที่กางเสร็จก็ จะมีรูปร่างแบบนี้ครับสีขาว จะเป็นด้านหน้าหรือ กรณีที่เราไม่ปิดสามารถทำเปิดเป็นสเลดนะครับเพื่อบังแดดได้นะครับโดยใช้ รูดซิป2ตัวที่ผมจะรูดให้ดูครับ ส่วนตัวนี้ ตรงกับที่ผมเปิดช่องอากาศ เปิดมุมนี้เพื่อให้ อากาศถ่ายเทนะครับ ก็จะเป็นตีนตุ๊กแก แปะไว้ เช่นกันครับ นี่ครับลมก็จะเข้าไปตรงนี้ อันนี้ด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ คนก็จะถามว่าทำไม เต็นท์รุ่นนี้ ร้อนไหมไม่ร้อนครับเนื่องจากว่า หนึ่งมีมุ้งเยอะเข้าแบบนี้ครับอากาศแล้วก็ สามารถอากาศเข้าโฟด้านข้างนี้ได้ ถ้าหนาวมากๆเราก็ใช้วิธีปิดสนิทแบบนี้เลยครับผม กันน้ำได้ดีเยี่ยมกรณีที่ เขาให้เชือกมา4เส้น กรณีที่เขาให้เชือกมา4เส้นนะครับ กรณีที่เราไปบางจุดที่มีลมแรงๆเยอะๆเราก็ใช้เชือกมัดตรงนี้ เพื่อตอก จุดนี้คือกรณีที่เราไปเจอลมหนักๆให้เราใช้เชือก4เส้นมัดทั้งด้านหน้าและหลังแล้วก็ ใช้ยึดนะครับ ยึดสมอให้แน่น มัดให้แน่นหรือ เราจะใช้เป็นที่ ตั้งเสาสเลสนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่แถมเสามาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังเหมือนกันว่ากรณีที่ผูกเชือก4เส้น เขาผูกมุมไหนครับ นี่ครับก็จะมีตะขอ เกี่ยวแล้วก็เชือกมัด4เส้นเช่นกันเพื่อความ แน่นหนาถาวร คือกรณีที่ กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มุมสวยงาม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ผมว่าสวยดีนะครับนี่คือ Touring Dome LX UV Pro ครับผม ในกรณีที่เราจะ ใช้อันนี้ เป็น เราสามารถซื้อเสามาเพิ่มได้ครับ คือเราสามารถซื้อเสามาเพิ่มได้ หรือไม่เราก็ ใช้เสาส้มที่ผมประจำครับถ้าไม่คิดว่าราคาแพงถ้าเสาของมันก็ จะเป็นโทนสีดำ เสาอาจจะเป็นต่อกัน2ท่อนครับ เวลาเราจะกางกันสาดก็ แบบนี้ครับ พอเรากางกันสาดแล้วก็ สามารถ มานั่ง พื้นที่กว้างขวางนะครับ ทำอาหารตรงนี้ได้แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บครับ เราสามารถม้วนเก็บแล้วก็ ตีตุ๊กแก หรือเป็นที่รัด นี่ครับ สามารถ ใช้เก้าอี้เล็กๆ ใช้เก้าอี้เล็กๆมานั่งทำอาหารแล้วก็ สามารถ ปูนี้เป็นสเลดเป็นบังแดดบังฝนได้ครับผม ทีนี้เราไปเก็บด้านในกันนะครับด้านหลัง ถ้าเราอยากจะเปิด ก็พับเก็บครับหมุน นี่แหละครับผมสามารถ เข้าออกได้สองทาง <coughs> นี่ ด้านข้างก็อากาศโฟ ทีนี้เราไปดูด้านในกันครับ ที่ผมบอกคือ ด้านหน้าจะมี สัญลักษณ์coleman ปรากฏอยู่ ทีนี้เราไปดูด้านในกันครับ เราเข้ามาด้านในแล้วก็คือ อย่างที่ผมบอกครับคือ อากาศถ่ายเทได้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ รูด ซิปเก็บ แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นที่ แขวนไฟ ที่แขวนไฟแขวนตะเกียงที่ใส่ถ่าน เพื่อให้แสงสว่างในด้าน ในเต็นท์ด้านใน นี่แหละครับผม โพลีเอสเตอร์กันน้ำ 1,500 มิลลิเมตรนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สวยงาม นี่ครับเวลา เรานอนให้เรานอนทางนี้นะครับ ฝั่งนี้คือ2.10 เมตร นี่ครับ นอนได้3คน ฝั่งนี้1.80 เมตร สูง1.10 เมตรครับผมสามารถ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้านในได้สะดวกครับไม่ถือว่าต่ำมากก็ พอเหมาะครับ